ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดีปีใหม่นะครับ ครับวันนี้นะครับพาท่านนะครับมาดูปูนะครับ ปูนี้เป็นปูที่ขุดจากนานะครับ แล้วก็ได้ประมาณ สองร้อย ตัวนะครับ ตัวนี้ล้างนะครับพี่น้องนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนที่จะตำนะครับ เพื่อจะซาวเอาน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นปูตัวเมียนะครับ สวยนะครับกำลังสาวๆนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ สวยมากเลยนะครับ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะตำนะครับ ใส่ครกใหญ่นะครับตำแล้วก็จะสาวเอาน้ำนะครับ แล้วจะส่งไปที่กรุงเทพนะครับเพราะเผื่อว่าที่กรุงเทพนะครับไม่มีครกใหญ่นะครับ หรือว่าวิธีการทำนะครับ ก็มาดูวิธีการทำนะครับ เวลาที่เราจะทำน้ำปูนะครับ หรือว่าซาวน้ำปูนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดนะครับสำหรับที่เราจะตำนะครับ เราต้องแกะเอานะครับ เอากระดองนะครับ กระดองจะไม่ตำนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับ จะใส่ถุงนะครับ ส่วนที่เราจะแกะปูนะครับ ก็จะเอากระดองออกนะครับ จะไม่ตำทั้งกระดองนะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าตำทั้งกระดองนะครับ ก็จะดำนะครับ เพราะว่าปูนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นสีดำก็มีนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดนะครับ ขุดได้มานะครับ ประมาณ สองร้อย ตัวนะครับเรามาดูการแกะนะครับ นี่คือแกะนะครับ แกะเอานะครับ ส่วนที่เป็นกระดองนะครับ ไว้ต่างหากนะครับ พี่น้องนะครับ นี่เป็นที่เป็นเนื้อนะครับ อันนี้เป็นกระดองนะครับ ส่วนที่เห็นเหลืองๆนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ มันนะตำกับครกใหญ่นะครับทำให้ละเอียดนะครับ แล้วเราก็ซาวนะครับ ซาวเอาแต่น้ำนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนที่เหลือนะเป็นกากนะครับ ก็เอาทิ้งนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ วิธีการซาวน้ำหรือน้ำปูนะครับ เราทำน้ำปูนะครับ ก็ใส่หม้อนะครับ ซาวเอาแต่น้ำนะครับ ส่วนนี้เราก็จะ นะครับเราก็จะเอาแต่น้ำมันนะครับสีเหลืองนะครับส่วนดำๆไม่ต้องเอานะครับ เรามาตั้งไฟนะครับกับ หม้อแก๊สนะครับถังแก๊สนะครับหรือว่า แล้วแต่บางท่านก็ใช้ ฟืนก็ได้นะครับ นี่กำลังเดือดนะครับพี่น้องนะครับ แล้วเราก็ใส่ น้ำมันปูเข้าไปนะครับที่ติดกับกระดองนะครับพี่น้องนะครับ ไม่ได้เอาน้ำออกนะครับน้ำเติม กับ ครับใส่น้ำใส่มันปูนะครับเข้าไปนะครับ น้ำไม่ได้เอาออกนะครับพี่น้องไม่ได้เทออกนะครับ การต้มให้สุกนะครับถ้าเย็นแล้วนะครับก็จะมี น้ำนะครับเป็นสีเหลืองๆนะครับเป็นน้ำมันนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้สามารถทานได้เลยนะครับถ้าเย็นนะครับหรือว่า จะปรุงแบบไหนก็ได้นะครับ น้ำปูนะครับก็จะแกงใส่ เผือกนะครับ หรือใส่บอนกระดาษก็ก็ก็อร่อยนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านจะ วิธีการทำก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พี่น้องนะครับที่จะ มีเมนูหรือว่าคิด เมนูนะครับ แล้วเราก็กรอกใส่ถุงนะครับอันนี้คือกล่องโฟมนะครับซื้อมาใหม่นะครับเป็นกล่องโฟม ของใหม่นะครับ แล้วก็บรรจุ กับใส่น้ำแข็งนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งมานะครับส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเอาไปเป็นๆนะครับใส่รถนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็จะมีรถตู้นะครับ ใส่กับรถตู้นะครับ ไปกรุงเทพก็ประมาณหกร้อยบาทนะครับกล่องโฟมหนึ่ง กับข้าวสารนะครับ น้ำแข็งนะครับซื้อน้ำแข็งมาประมาณสามสิบบาทนะครับ สามสิบบาทสี่สิบบาทนะครับพอดีนะครับ ส่วนตัวนี้เนื้อนะครับเป็นเนื้อ เนื้อวัวนะครับ ทำด้วย ต้มยำนะครับหรือว่า ต้มแซ่บนะครับเนื้อวัวนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ วันที่ทำนะครับ น้ำปูให้กับ พี่น้องครับที่อยู่กรุงเทพนะครับ ส่งไปรถตู้นะครับพร้อมข้าวสารนะครับ ก็ประมาณราคาประมาณสักหกร้อยห้าสิบนะครับถึงถ้า ออกจากสุรินทร์นะครับ ประมาณหกโมงนะครับก็จะไปถึงที่กรุงเทพนะครับประมาณตีสี่นะครับ สะดวกสบายนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องนะครับ ต้มเนื้อนะครับให้เปื่อยนะครับแล้วก็ซอยนะครับแล้วก็เรามา ต้มแซ่บนะครับ อร่อยนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ กดติดตามนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับจนจบนะครับ เป็นเนื้อวัวสดนะครับ กิโลละสองร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องนะครับต้มให้เปื่อยก่อนนะครับเราก็ค่อยปรุงนะครับ ตั้งหม้อนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ที่มา ชมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ร้อนๆนะครับจาก หม้อนะครับหม้อไฟนะครับ ครับนี่คือเราเอาไป ต้มนะครับ ต้มยำอีกทีหนึ่งนะครับ เราปรุงตามใจชอบนะครับถ้าหากว่า จะต้มแซ่บก็ใส่ ขิงข่านะครับ อาข่านะครับ ตะไคร้นะครับ หอมกระเทียมนะครับ ใบมะกรูดนะครับพี่น้องนะครับใบมะกรูดแล้วก็ มี ผงนัวนะครับชูรสก็ปรุงตามใจชอบนะครับ
แล้วก็ตัดกี่ฮะเนาะ
ครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ทางที่แกงสุกนะครับแล้วก็มา
โอ้ยเอ็มมองไอ้แมนกุยแม่ตีนังเนาะ
บรรจุนะครับน้ำปูนะครับ
ซึ่งน้องแม่บุญเนาก็แบะกูแล้ว
ได้ประมาณห้าถุงนะครับ นี่คือหนูนานะครับจะแกงใส่บอนกระดาษนะครับ
น้องตีนูเองน้องพันเตหมองนั่นน่ะ
กำลังเปื่อยเลยนะครับพี่น้องนะครับ
นั่นน่ะนี่นะไอ้ก็แบะเลยคุณง่ายฮะกับกูอย่างนี้
ไอ้ตัวหนึ่งนะครับ หนูสาวนะครับจากนานะครับนี่คือ เอาทั้งขนเลย <laughs> เอาทั้งหางนะครับขออภัยนะครับแต่หัว ไม่ได้เอานะครับ หนูปีนี้หายากนะครับพี่น้องเนื่องจากว่า ฝนไม่ค่อยตกนะครับ แล้งด้วยนะครับ จะเข้าอยู่กับ
เฮ้ยเนาะ
ป่าอ้อยนะครับก็หายากนะครับ ครับนี่มะเขือพวงนะครับก็จะแกงกับหนูนะครับ หนูก็จะแกงได้ หลากหลายนะครับ จะคั่วก็ได้ถ้าแกงก็จะเป็นบอนกระดาษกับ เผือกนะครับ อร่อยนะครับ จะอบก็ได้นะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็บรรจุนะครับพี่น้องนั่งก็บรรจุใส่กล่อง กล่องโฟมนะครับ มีไก่สองตัวนะครับแล้วก็น้ำปูนะครับที่คั่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วโปะด้วยน้ำแข็งนะครับ ใส่น้ำแข็งให้เต็มนะครับ แล้วปิดผนึกนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับใช้ ผ้าเทปพันนะครับให้รอบ นะครับส่วนตัวนี้นะครับจะใส่ถุงปุ๋ยนะครับ ถุงปุ๋ยนะครับก็จะ เขียนที่อยู่นะครับ
Oke,
ปูปูสดสดสดจากนาครับ
แล้วก็จะ ส่งนะครับช่วงเย็นนะครับ
ตัวเมียเลยตาย
ประมาณ หกโมงนะครับรถตู้จะมารับนะครับ
ตายสองตัว โอ้พี่น้องปู
ครับนี้ก็บนกระดาษนะครับ
สด
บนกระดาษแกงนะครับ ใส่หนูนะครับใส่ไก่ก็อร่อยนะครับพี่น้องนะครับ ต้องผ่า อย่าให้ตาให้เห็นนะครับมันจะคันนะครับ
อืม
ผ่าออกนะครับบอน ลูกใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องนะครับ
ขุดจาก
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ต้นตายนะครับ ถ้าไม่สิบก็ สามตัวนะครับ ตายสามตัว ชุบเนาะ อืม ได้เลยได้เลย อืมโอ้สวยสวย